สามเทคนิคลับที่คนรวยจากออนไลน์ไม่ยอมบอกคุณครับ คลิปนี้ผมจะบอกว่าอะไรคือเคล็ดลับนะ ข้อที่หนึ่งฮะคือ commitment ครับ คือความสม่ำเสมอที่คุณต้องมีวินัยกับตัวเอง เพราะอะไรครับ เพราะออนไลน์คุณจะฟลุกมากๆเลยนะ ถ้าคุณดังได้ตั้งแต่คลิปแรก คุณอาจจะปังตอนคลิปที่ สิบ อาจจะปังตอนคลิปที่ร้อยอาจจะปังตอนคลิปที่ห้าร้อยอาจจะปังตอนคลิปที่พันก็ได้ แต่มันอยู่ที่คุณสม่ำเสมอที่จะทำไหมครับ ไม่ว่าวันนี้จะสำเร็จหรือยังจะปังหรือยัง คุณยังต้องโพสต์ต่อเนื่องอย่างน้อยนะวันละคลิปครับ ข้อที่สองฮะคุณจะต้องมีพัฒนาการตลอดเวลา คือออนไลน์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นสงครามในการแย่งตาคน สิ่งที่คุณเคยทำได้ในอดีต มันอาจจะไม่ปังแล้วในปัจจุบันก็ได้นะ คู่แข่งคุณไม่ใช่คนที่ขายเสื้อแบบเดียวกันไม่คุณไม่ใช่คนที่ขายกางเกงขายกระเป๋าขายโต๊ะขายตู้ขายเตียงแบบที่คุณขาย แต่คู่แข่งของคุณในออนไลน์คืออะไรฮะคือปัญญานิรันดร์กุล คือช่องสามเหมือนต้นไม้ฮะถ้ามันไม่โตมันก็ตายครับ แค่นั้นเองครับ ข้อที่สามฮะคือคุณต้องมีความสนุก คุณจะสอนความรู้ความรู้ได้นะ แต่ต้องบวกด้วยความสนุก คุณจะขายของได้ต้องบวกด้วยความสนุก อะไรก็ตามที่อยู่ในโซเชียลมีเดียต้องมีบวกด้วยความสนุกเสมอครับนั่นคือสิ่งที่คุณต้องใส่ความคิดสรรไปแล้วว่าขายเสื้อตัวเนี้ยจะขายยังไงให้มันสนุก คุณจะขายนาฬิกา คุณจะขายยังไงให้มันสนุก คุณจะขายบ้าน ขายยังไงให้มันสนุกครับ เพราะไม่สนุกออนไลน์คนไม่ดูครับ